มาออดิชั่นสำหรับอาจารย์อดัมนะครับ
มาออดิชั่นสำหรับอาจารย์อดัมค่ะ
Professor Adam
มาออดิชั่นสำหรับอาจารย์อดัมนะครับ
ออดิชั่นสำหรับอาจารย์อดัม
สวัสดีค่ะ อาจารย์อดัมค่ะ
อาจารย์อดัม
ออดิชั่นสำหรับอาจารย์อดัมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์อดัม
สวัสดีครับ อาจารย์อดัม
มาออดิชั่นสำหรับอาจารย์อดัมคนสุดหล่อนะคะ
I'm auditioning for Professor Adam.
มาออดิชั่นสำหรับอาจารย์อดัม
ออดิชั่นสำหรับอาจารย์อดัม
เธอรู้ไหม ฉันเหมือน สิบสี่ อีกครั้ง ขอร้องครับ นี่ไงครับ ผมร้องอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอร้องให้คุณไม่ร้องเพลงแล้ว I get it get แล้วนะครับ ทุกคนเอื่อมละอากับการร้องเพลงของอดัมใช่ไหมครับ Everybody is sick and tired of my singing, right? ในที่สุดคุณเข้าใจ Finally you understand. งั้นเราเข้าสู่ช่วงสอนดีกว่านะครับ เมื่อเร็วๆนี้อดัมได้มีโอกาสไปที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ เราไปดูกันว่าอดัมได้เจออะไรบ้างครับ วันนี้อาจารย์อดัมพาทุกคนมาที่สวนสัตว์ที่เชียงใหม่นะครับ แล้วตอนนี้อยู่ตรงฟลามิงโกครับ ฟลามิงโกภาษาอังกฤษออกเสียงยังไง ก็คล้ายๆกันครับ มันเป็นคำทับศัพท์นะครับ flamingo flamingo มีอะไรบ้างในสวนสัตว์เชียงใหม่ครับ
โอ้โหมันมีเยอะเลยครับผม
เยอะแล้วทางนี้มีอะไรบ้างสิงโตเหรอ
ทางนี้ จะมีสิงโต
สิงโต
นะครับแล้วก็
มันใหญ่ไหม
ก็ตัวใหญ่ครับ
เข้าไปเล่นด้วยได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ทำไมอ่ะ
ก็มาอันตราย
มันมันจะสู้กับผมได้เหรอ โดนกัดใช่ไหม
โดนกัด
ตายเลย
ตายอย่าง
เออ
ครับผม
ครับ โอเคเราไปดูเราไปดู
ไม่ตาย
lion กันข้างบนนี้อ๋อมาเจอสิงโตเจ้าป่าแล้วนะครับ ภาษาอังกฤษสิงโตเรียกว่า lion the king of the jungle เจ้าป่านะครับ อาดัมมาเจอนกมะคอนะครับ คล้ายๆ นกแก้วนะครับ ฝรั่งเรียกกันว่า parrot parrot แล้วคำนี้ก็ใช้เป็นกริยาด้วยนะครับ ถ้าคุณ parrot คนอื่นมันก็หมายถึงว่าคุณเลียนแบบคนนั้นครับ โอ้มันกำลังร้องอะไรอาดัมมาเจอหมูป่าด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า wild boar อ๋อ มันน่ารักมาก กัดหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยว เราจี้มันนิดนึง Good piggy มันเชื่องดีเนาะ นี่ช้างตัวใหญ่จริง ๆ ครับ ช้างภาษาอังกฤษก็เรียกว่า elephant elephant ก็มาป้อนมันได้ มันเสียตังค์ไม่ไม่กี่บาทครับ ยี่สิบ บาท มาเจออูฐแล้วครับ อูฐภาษาอังกฤษเรียกว่า camel camel นะครับ เห็นอยู่ด้านหลังอดัมก็มีเสือโคร่งขาวครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า white tiger ข้างในตู้นี้ก็มีหมีโคอาล่านะครับ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า koala bear นะครับ koala bear มีแพะด้วยครับ แพะภาษาอังกฤษเรียกว่า goats goat ข้างหลังนี้ก็มีบ้านของชะนีนะครับ ทุกวันนี้คนไทยเริ่มจะใช้คำว่าชะนีเป็นคำด่าผู้หญิงที่แบบไปตามเทคโนต่างๆ แล้วก็แบบเรียกผัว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  แต่ว่าถ้าพูดภาษาอังกฤษ gibbon ไม่ได้เป็นคำด่าครับใช้ได้เลยครับ โอเค Look at this gibbon scratch his butt and smell it. ดูชะนีตัวนี้เกาตูดตัวเองมาดมด้วย แล้วก็เลียด้วย โอ้โห น่าเกลียด พวกชะนีทำอะไรกันเนี่ย อยู่ด้านหลังอดัมก็มีแรดด้วยนะครับ สิบเอ็ด รอดอนั่นเองนะฮะแล้วคำนี้ก็เป็นคำหยาบถ้าพูดเป็นภาษาไทยแล้วก็ด่าผู้หญิงนะครับ แต่ภาษาอังกฤษถ้าเรียกผู้หญิงว่า rhino rhinoceros มันไม่ได้หยาบพูดได้ มีเต่าที่เล่นด้วยได้ครับ turtle ภาษาอังกฤษเรียกว่า turtle ในตู้นี้มีปูนะครับ ปูภาษาอังกฤษเรียกว่า crab ลงท้ายด้วยเสียงบอใบไม้นะครับ อย่าลงท้ายด้วยเสียงพอพาน เดี๋ยวมันกลายเป็นอีกคำหนึ่งคือขี้นั่นเองครับ crap เดี๋ยวสั่งข้าวผัดขี้แทนข้าวผัดปูนะครับ <laughs> crab คือปู crap คือขี้นะครับ อยู่ในตู้ปลานี้ก็มีม้าน้ำนะครับ ภาษาอังกฤษม้าน้ำก็ seahorse seahorse ม้าน้ำ ในตู้ปลานี้ก็มีปลากระเบนตัวใหญ่มากแล้วก็มีคนดำน้ำสามารถที่จะเล่นกับมันได้ ดำน้ำคือ scuba dive ส่วนคำว่าปลากระเบนก็แปลว่า stingray. This stingray is gigantic. ปลากระเบนตัวนี้ใหญ่มหึมา มีปลาสิงโตอยู่ในตู้ปลานี้นะครับ ปลาสิงโตภาษาอังกฤษเรียกว่า lionfish lionfish อ่าในตู้ปลาข้างหลังนี้ก็มีปลาฉลามครับ ปลาฉลามภาษาอังกฤษเรียกว่า shark shark ใช่ครับ ออกเสียงว่า shark เก่งเนาะ พูดภาษาอังกฤษชัดมาก พูดให้ฟังได้ไหม shark
Shark.
อ่า ถูกต้องปลาฉลาม shark
Shark.
สำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ แต่วิดีโอต่อไปก็จะได้เจอกับผู้ชนะออดิชั่นของอดัมด้วยนะครับ เจอกัน สวัสดีครับ
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆ เธอรู้ไหม ฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง Yeah.
อดัมก็มาเจอนกแก้วแล้วครับ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า what?
มันไม่ใช่นกแก้ว มันคือนกมา
<laughs> I'm filming. Come on. Hey, hold on. อ่าสวัสดีครับทุกคน <laughs> Okay, just keep going. We'll get it. Um, here's some goats. นี่ อะไรวะ <laughs> แพะ Okay, one more time.